สวัสดีครับกับผมเอฟเฟยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านชาบูชิสาขา เดอะมอลล์โคราชนะครับนี่
วันนี้เราก็มาจัดเต็มกันเลยนะครับ
ใช่แล้วเตรียมตัวพร้อมกินอย่างมาก
ดูวันนี้ โอ้โห
นี่
ดูกินน้ำดำเดือดๆเลยนะครับ นี่เราก็เอาของมาเยอะเลย กุ้งเทมปุระนะครับ ผัก โอ้โห ดูสายพาน ดูบรรยากาศคนนะครับ คนเต็มร้านเลย เพราะว่าเขามีโปรโมชั่น333
ใช่แล้ว ทุกคนอยากกินของอร่อยก็เลยมากันที่นี่
<laughs> เราก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับ
นี่
อืด
นี่ของอร่อยไม่เคยรอใคร
ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป
ใส่เอาไว้หมด
<laughs> อ้าวนี่เราให้พี่เฟยรีวิว เรากินกันเลย
นี่
โอ้โห หันหน้ามาด้วย
นี่
อ้าว อร่อยไหม
หน่อย อร่อยมาก
อร่อยมากนี่ค่ะมาดูทางน้องเฟน โอ้โหกำลังคีบหมู ไอ้เฟน
นะ
หันมากินให้ดูหน่อยดิ เอาหมูมากินให้ดูหน่อยดิ เอาหมูมากินให้ดูหน่อย
อ่ะโอเคครับ
แต่ละคนจัดเต็มมาก อร่อยกันมาก โอ้โห เอาเนื้อ
นี่เนื้อ
ใส่หน่อย เนื้อใส่หน่อยเร็ว
นี่เดี๋ยวดูนะ
เนื้อวัวนะครับ ลวกกินเลย <laughs> ลวกให้สุกด้วยนะลูก <laughs> อ้าวหันหน้ามาด้วย
นี่แดงๆเลย
อ้าว เป็นไงอร่อยมากเลย
เฮ้ยอร่อย หอมอ่ะ
อย่างนี้เราก็ขอลาไปก่อน เราต้องไปกินนะครับ ดูสายพานก็วิ่งไม่หยุดกันเลย โอ้โห เราก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ